สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับคอนเทนต์ของเกม CABAL M นะครับ ก็เป็นคลิป CABAL M คลิปแรกของปีนี้เนาะนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุป patch อัปเดตของวันที่ ห้า นะครับของเกม CABAL M แล้วก็เช่นกันนะครับ เหมือนกับ Cabal พี ซี ก็คือเป็น patch แรกของปีใหม่ ก็จะมีกิจกรรมแจกของนะครับ กิจกรรมแจก costume แล้วก็กิจกรรมอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับ CABAL M เนี่ยยังไม่มี spoil patch ใหญ่ๆ หรือว่า spoil กิจกรรมทั้งเดือนมานะสำหรับวันนี้เนี่ยยังไม่มีเพราะเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราจะทำคลิปสรุป patch อัปเดตหรือว่าคลิปสรุป spoil patch ของทั้งเดือนให้นะครับในคลิปถัดไปนะถ้าทีมงานมีอัปเดตอะไร แต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ patch อัปเดตของวันที่ ห้า ของ CABAL M patch แรกของ CABAL M กันอ๋อเกือบลืมไปนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดติดปัญหาไม่สามารถเข้าเกมได้นะครับ คือเข้าเกมมาแล้วเนี่ยตัวเซิร์ฟเวอร์ขึ้นว่าไม่สามารถเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ได้ หรือว่าหลุดออกจากเซิร์ฟคืออยู่ในหน้าเลือกตัวละครแล้วหลุดเนี่ยเข้ามาอัปเดตในหน้า Google Play ด้วยนะครับ ต้องไปอัปเดตแอปแยกก็คือไปอัปเดตในหน้า Store ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาอัปเดตในเกมนะ ไม่งั้นมันจะเข้าเกมไม่ได้ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเข้าคลิปเลย โดยในกิจกรรมแรกนะครับ อีเวนต์แรกก็คือกิจกรรม Daily Login นั่นแหละนะครับที่ได้ทำการเข้ามาแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง กุมภานะครับซึ่งตัวเกมนะครับผมก็จะให้ของรางวัลเนี่ยล็อกอินในทุกๆ เจ็ด วันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ของรางวัลล็อกอินต่อเนื่องด้วย ทางด้านของไอเทมในตารางก็จะเป็นคล้ายๆของเดิมนะครับก็เป็น พี ดับเบิลยู เจาะเกาะนะครับเจ็ดวันนะครับเข็มขัดบวกสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยที่ พี ดับเบิลยู เนี่ยจะมีแจกทั้งหมด สอง รอบนะครับผมก็เป็นช่วงต้นเดือนกับช่วงปลายเดือนเนาะนะครับที่เหลือจะเป็นในพวกของยา potion แล้วก็เข็มขัดนะครับแต่อย่างที่บอกว่าของรางวัลที่ล็อกอินครบ เจ็ด วันเนี่ยก็จะได้ หนึ่ง กล่องใช่ไหมแล้วก็ของรางวัลที่แบบล็อกอินต่อเนื่อง ยี่สิบแปด วันเนี่ยก็จะได้กล่องเป็นกล่อง login box เหมือนกันนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยจะมีของ rare หลักๆเป็น Extreme นะครับอัปเกรด Seal Stone หรือว่าเป็นที่กัก master ของ EX นั่นแหละแล้วก็จะผสมไปด้วยแบบพวกยา potion ต่างๆนานานะครับอันนี้ก็เป็น Daily Login นะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะกิจกรรมถัดมานะผมก็จะเป็นกิจกรรม Sweet Candy หรือว่ากิจกรรมแจกลูกอมแลกกับตัวอุปกรณ์สวมใส่แบบเช่านะครับซึ่งเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับใน Cabal พี ซี ก็คือแลกที่ เอ็น พี ซี ยู เมือง Buddy Ice นะครับโดยไอเทมนะครับผมก็จะเข้ามาอยู่ในคลังนะครับที่เป็นคลังกิจกรรมตรงนี้นะครับเห็นไหมก็จะได้มาในส่วนของ Candy Special ตรงนี้นะครับซึ่งตัวลูกอมนี้นะครับเราสามารถมาแลกได้นะครับโดยที่ไอเทมนะครับของแต่ละอาชีพเนี่ยจะมีระยะเวลาทั้งหมด สิบ ชั่วโมงเหมือนกันนะครับก็อันเนี้ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างดีนะครับดีมากๆเหมือนใน พี ซี เลยนะครับก็อย่างที่บอกว่าช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับปล่อย auto ง่ายขึ้นฟาร์มง่ายขึ้นเก็บเวลง่ายขึ้นนั่นเองอันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างเหมาะนะครับก็เป็นไอเทมที่ Extreme สาม ดี วาย สิบ นะครับขั้น Arcadium บวกสิบห้านะครับเสื้อมือเท้าอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าแค่นี้ก็ช่วยให้เราเก็บเวลได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆแล้วนะครับโดยที่สำคัญอย่างที่บอกนะครับต้องรับไอเทมในคลังจดหมายก่อนเที่ยงคืนนะไม่งั้นมันจะหายนะครับในส่วนของกิจกรรมถัดมานะครับผมก็จะเป็นกิจกรรม สองพันยี่สิบสาม New Year Gift นะครับก็คือแจกของขวัญนะครับตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ เก้า นะครับห้าวันเหมือนกัน โดยไอเทมที่แจกนะครับก็จะเป็นแบบเดียวกันกับใน Cabal พี ซี ก็คือ costume นะครับสัตว์ขี่ costume กระต่ายนะครับแหวนแล้วก็ปีก costume แล้วก็ยา potion นะครับเช่นเดียวกันนะครับไอเทมเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในหน้าคลังกิจกรรมตรงนี้นะครับต้องรับไอเทมภายในวันเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเกินเที่ยงคืนไปเนี่ยไอเทมจะถูกลบนะครับไม่สามารถรับได้นะในส่วนกิจกรรมที่สามนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมแจกตั๋ว dungeon ฟรีเหมือนกันนะครับ dungeon ticket ก็เหมือนกันนะครับผมตัวเกมจะให้ตัว ticket มาจากในคลังจดหมายเมื่อกี้มาแลกที่ เอ็น พี ซี ยู นะครับเมืองบัดดี้ไอตรงนี้ได้นะครับซึ่งเราก็มาในหมวดของ Dungeon Ticket ตรงนี้นะครับก็สามารถเลือกใบดันนะครับนำไปใช้ได้นะครับโดยระยะเวลาของใบดันเนี่ยอยู่แค่ ห้า ชั่วโมงนะแต่ว่าตัว ticket เนี่ยสามารถสะสมไปได้ในทุกๆวันนะครับในส่วนของกิจกรรมถัดมานะผมก็จะเป็นกิจกรรมสุ่มนะครับหัวพาราเดียมนะครับซึ่งเป็นการสุ่มไอเทมส่วนหัวของขั้นพาราเดียมนั่นแหละนะครับใช้ครั้งละ หนึ่งร้อยหกสิบ gem นะครับแต่ว่าถ้าสุ่ม สิบ ครั้งนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ gem โดยตัวกิจกรรมนี้ครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ในหน้า Random Box ตรงนี้นะครับแล้วก็ในหัวข้อที่สองนะครับก็จะมีไอเทมนะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นหัว master นะครับของขั้นพาราเดียมนะครับให้เราลุ้นกันนะครับโดยไอเทมภายในกล่องนะครับก็จะมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูจากในหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยนะครับคือถือว่าไอเทมเนี่ยมีเยอะมากและที่สำคัญคือมีแบบรูปแบบ สิบสอง ชั่วโมงนะแบบไม่ถาวรก็มีนะครับแล้วก็มีตั้งแต่แบบในส่วนของระดับ tier ต่ำๆเช่นแบบเอ่อบวกสิบนะครับไม่มี Extreme ไม่มี ดี วาย นะครับใส่แค่ crit damage มาให้นะครับจนไปถึงขั้นที่แบบ top top เลยก็คือ สาม สล็อตนะครับเป็น master นะครับ Extreme ห้า Extreme หก ดี วาย สิบห้า อะไรเงี้ยนะครับเจาะ rate ใส่ rate มาแล้วอะไรเงี้ยนะครับคือมีอยู่แบบเยอะมากหลายชิ้นมาก แล้วก็ที่สำคัญคือมีตั้งแต่ขั้น Arcadium ธรรมดา ไปจนถึงขั้น Craftsman Arcadium นะครับ Palladium ธรรมดา Craftsman Palladium นะครับรวมถึงขั้น Master Arcadium แล้วก็ Master Palladium นะครับก็มีแบบไอเทมแบบเยอะมากนะครับเยอะมากนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะสุ่มนะก็ลองมาเสี่ยงดวงกันดูได้นะครับโดยไอเทมนี่คือเยอะจริงนะครับแต่ว่าตัว top top นี่คือแบบโอ้โห top ก็คือ top จริงๆอ่ะสุดจริงๆซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากได้ gem ที่นำมาใช้ในการสุ่มนะผมขออนุญาตฝากร้านนิดนึงนะครับ ZGoTH มีบริการรับเติม gem นะครับในส่วนของเกม CABAL M เนี่ยนะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะใช้ gem สุ่มเล่นกิจกรรมนี้กำลังหาสวมใส่อยู่เนี่ย ZGoTH มีบริการรับเติม gem ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับรับประกันว่าถูกแน่นอนนะครับแล้วก็ปลอดภัยหายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยกตัวอย่างจากตัว rate ราคา สามพันเก้าร้อย gem เนี่ยจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับโดยประมาณนะซึ่งเพื่อนๆสามารถทักไปใน inbox แฟนเพจของ ZGoTH เพื่อทำการเติมนะครับในส่วนของ Force Gem ตรงนี้ได้เลยนะครับรับประกันว่าปลอดภัยและก็ถูกมากๆแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับไม่ได้มีขายแค่ในส่วนของ gem ในเกม CABAL M นะครับบัตรเติมเงินต่างๆนะครับเช่นบัตร Razer Gold Pin เนี่ยก็มีเช่นกันนะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหานะครับเว็บไซต์สำหรับการเติมเกมมือถือเหล่านี้ หรือว่า เว็บไซต์สำหรับการจำหน่ายบัตรเติมเงินนะครับ ยังไงผมขออนุญาตฝากร้านเพจ Facebook ZGoTH ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ผมจะได้มีคอนเทนต์แบบนี้ คอนเทนต์ของเกม Cabal เหล่านี้ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะครับ ยังไงถ้าอยากจะเติมเกมเติม gem อย่าลืมนะครับ เติมเกมโคตรคุ้มที่ ZGoTH แล้วก็ในส่วนของอัปเดตสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Item Shop นะครับ ซึ่ง Item Shop รอบนี้นะครับจะมีอัปเดตมาเป็น Chaos Package นะครับ ซึ่งในนี้นะครับผมจะมี Chaos Seal Stone หรือว่าที่กักนะครับตัว Chaos Upgrade แล้วก็ตัวกันแตกนะครับ แล้วก็ตัวยา potion ปีกนะครับ หลักๆที่ตัวกล่องนี้ขายก็คือ Chaos Seal Stone นั่นแหละนะครับ แล้วก็กันแตก โดยกล่องนี้จะมีราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อย gem นะครับ ซื้อได้แค่ ไอ ดี ละ สาม เซตเท่านั้นนะครับ อันนี้คืออัปเดตทั้งหมดนะครับที่ได้มีการอัปเดตเข้ามาในวันนี้ของ CABAL M นะครับ patch อัปเดตวันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เป็นไฮไลท์น่าสนใจสำหรับผมอย่างที่บอกว่าก็น่าจะเป็นกิจกรรมชุด candy นะครับที่จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นแล้วก็ฟาร์มง่ายขึ้น อย่างยกตัวอย่างถ้าสมมติผมเอามาทั้งเซตนะครับ แล้วผมใส่แบบทั้งเซตเนี่ยตัวละครของผมนะครับผมจะมีเลขแดงเลขฟ้านะครับที่ดีดขึ้นไปนะครับนี่เห็นไหมเลขฟ้า แปดพัน เลขแดง สองพัน โดยที่แบบไม่ได้ใส่ประดับเลยนะครับตัว base ตัวนี้คือหมายถึงว่าของแบบไม่ได้ใส่ส่วนอื่นเลยนะครับเพิ่มมาเป็นพันนะครับก็ยังไงก็เวลง่ายขึ้นฟาร์มง่ายขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็มีความถึกที่เยอะขึ้นมากๆนะครับยังไงคือแบบการยืนในดันง่ายขึ้นก็ทำให้เรา auto ง่ายขึ้นเช่นกันนะครับยังไงก็มาร่วมสนุกนะครับมาเล่นกิจกรรมกันได้นะครับผู้เล่นใหม่ตอนนี้อดทนเก็บเลเวลให้ทะลุหนึ่งร้อยห้าสิบให้ได้ คุณจะมีไอเทมไว้สำหรับฟาร์มนะครับในระยะเวลาวันละสิบชั่วโมงนะครับตลอดสองอาทิตย์เลยนะยังไงก็ลองดูได้นะครับถ้าชอบคลิปประเภทนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์ของคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับผมบ๊ายบาย